ค่ะแล้วก็ที่พระอาจารย์บอกว่า เวลา เลือกที่จะปิดโทรศัพท์นะคะเพื่อตัดการรับรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้สบายใจขึ้นเยอะเลยคราวก่อนเมื่อ2 ปีที่แล้วอะค่ะก็มีคำถามลักษณะอย่างนี้อะค่ะที่ถามพระอาจารย์ไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ พอเราเลือกที่จะรับรู้สื่อต่างๆนะคะที่ผ่านอายตนะของเรานะคะในการมีฟังโทรศัพท์มั่งฟังเพลงมั่งแต่ว่า บางทีเราก็พยายามที่จะเลือกที่จะอยู่กับมันนะคะโดยไม่เอามาเป็นทุกข์อะค่ะแต่เครื่องมือที่ใช้นะคะในการดูว่าสติเรามีหรือเปล่านะคะกับสิ่งที่มากระทบทางกายวะหูทวารอะไรต่างๆทั้ง6ที่เรามีอะบางทีมันยังไม่ชัดเจนนะคะมันยังมีการหลงไปอยู่อะค่ะเวลาสิ่งที่มากระทบอะค่ะแล้วเราสติยังไม่ดีพอค่ะที่ แต่ก็ไม่ดึงกลับไม่ดึงจิตกลับมาค่ะคือรู้เฉยๆว่าตรงนั้นน่ะคือไม่มีสติละหลงละแล้วก็พยายามทำปริมาณให้มากอย่างที่พระอาจารย์สอนนะคะแต่ว่าบางทีก็รู้สึกแบบ มันหลงไปนานนะคะแทนที่จะหลงถี่อะค่ะแต่ว่าหลงนานนะคะ พระอาจารย์พอจะมีคำแนะนำให้ปรับปรุงยังไงบ้าง
คือก่อนใช้ โทรศัพท์เนี่ย อาจจะต้องเตือนใจของเราไว้สักหน่อย นะว่า มันอาจจะมี ภาพเสียงข้อมูลที่จะทำให้ใจเรากระเพื่อมให้เราตั้งสติ อย่างที่เขาเรียกว่าเวลาขับรถตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ เราก็มาใช้กับ การ เสพข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์ได้หรือว่าทางอื่นๆ อาจจะต้องมีตัวช่วย บางคนเขาก็ ตั้งมีแอปที่มีเสียงระฆังดังอยู่เป็นระยะระยะ เพื่อเตือนสติ แต่อาตมาคิดว่า เราจะมีสติรับมือกับ ข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์ได้เนี่ย อาจต้องมีการ สะสมสติมาเป็นพื้นไว้ก่อน นั่นคือว่ามีการฝึกสติในชีวิตประจำวัน นะ
คุณเขา
ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราก็ให้มีความรู้สึกตัวเวลาเราทำอะไรเช่น เก็บที่นอนอาบน้ำล้างหน้าถูฟัน เราก็ฝึก จากกิจกรรมแบบนี้ เรามีการกระทำทางกาย ตลอดทั้งวัน นอกจากการเคลื่อนไหวทางกายที่เรียกว่าอิริยาบถแล้วเนี่ยเราก็มีการกระทำทางกาย นะอาบน้ำถูฟันล้างหน้า แต่งเนื้อแต่งตัว พวกนี้เนี่ยถ้าคุณใช้เป็นโอกาสในการฝึกสติทำความรู้สึกตัว มันก็ทำให้เวลาคุณ จะเสพข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็จะมีสติรู้ทันได้ไวขึ้น นะ แล้วก็จะมีการยับยั้งชั่งใจได้มากขึ้น อาตมาคิดว่าการที่เรารู้จักจำกัดเวลาในการใช้โทรศัพท์มือถือหรือโซเชียลมีเดียก็สำคัญ อย่าใช้แบบ ไม่อั้น นะ แล้วก็ ถ้าเรารู้จักออฟไลน์ออนไลน์เป็นครั้งคราวก็ดี อย่าไปออนไลน์ตลอด ออฟไลน์ ถ้าไม่ใช้ก็ออฟไลน์ แต่ใช้ทีก็ออนไลน์ นะ มันจะช่วยทำให้เราไม่ต้องพะวง คอยดูข้อความทางโทรศัพท์ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย พะวงเปิดดูโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆ เช็คข้อความเนี่ย เพราะเราออนไลน์ตลอด เขาประมาณว่าคนไทยเนี่ย อาตมาก็ไม่ทราบว่าเขา เป็นข้อมูลของคนไทยทั่วๆไปโดยเฉลี่ยหรือว่าเฉพาะในกรุงเทพหรือว่า ในเมืองนะ จะมีการเปิดดูข้อความเนี่ยวันละ300ครั้ง นะ ไอ้เฉลี่ยเนี่ยเฉลี่ยที่อาตมาเคยได้ยินเนี่ยทั่วโลกประมาณ150แต่คนไทยเนี่ย300ครั้งเนี่ยถ้าเมื่อคุณ15ชั่วโมง นะคุณตื่น15ชั่วโมงเอาง่ายๆเนี่ยแสดงว่าคุณดูข้อความเนี่ย ชั่วโมงละ20ครั้ง ก็คือ3นาทีครั้ง แล้วคุณจะมีสมาธิกับ การใช้ชีวิตได้ยังไงเนี่ย3นาทีดูที3นาทีดูที ใช่ไหม เพราะเราออนไลน์ตลอดไง งั้นอาตมาคิดว่า ไม่ใช้ก็ออฟไลน์ แต่ใช้ทีก็ออนไลน์ฮะ ใช่ไหมอันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นอุบาย นะ ถ้าภาษาพระเราเรียกว่า เป็นวินัยอย่างหนึ่งวินัยก็คือ กติกา ที่มาเป็นเครื่องกำกับพฤติกรรมของเรา นะ ภาษาพระเราเรียกว่าวินัยหรือสิกขาบทหรือว่าเงื่อนไข ในด้านนี้เราก็ทำใจมีสติ แต่ในด้านนี้เราก็สร้างเงื่อนไขกับตัวเอง ว่าเราจะใช้โทรศัพท์มือถือ หรือโซเชียลออนไลน์ โซเชียลมีเดีย วันละ3ชั่วโมง หรือว่าเราจะออฟไลน์ออนไลน์เป็นระยะระยะ นะ นี่มาช่วยเติมให้เราเนี่ยมีสติได้ดีขึ้น แล้วเราก็ต้องรู้ทันอีกอย่างหนึ่งนะรู้ทันกิมมิคหรือว่าลูกเล่นของ พวกโซเชียลมีเดียที่มันจะล่อให้เราติด ล่อให้เราใช้เวลาอยู่กับ มันให้มากที่สุดมันเป็นการดีไซน์ของพวกแอปทั้งหลายเลยนะ ว่าทำไงเนี่ยจะล่อให้เราเนี่ย ให้เวลากับมันให้นานที่สุด เพราะมันมาถึงรายได้ของเขา โฆษณาก็ดีหรือว่าข้อมูลที่เราได้เกี่ยวที่เขาได้เกี่ยวพฤติกรรม ของเราก็ดีเนี่ยมันเอาไปขายได้ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้รายได้เขาเนี่ยมาจากการขายข้อมูล ไม่ใช่แค่ขายโฆษณา เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามมาทางทำให้เราเนี่ย ให้เวลา ใส่ใจกับโซเชียลมีเดียให้นานที่สุดให้นาน เช่น กดไลค์ นี่ก็เป็นกิมมิคที่ทำให้คนติดโซเชียลมีเดีย Facebook ปุ่มแชร์ นะ แล้วก็บอลลูนกลมๆที่บอกมีว่ามีข้อความกี่ข้อความทำไมต้องสีแดง นะทำไมต้องสีแดงแต่ก่อนมันสีฟ้าใหม่ๆตอนหลังเป็นสีแดง แล้วพอเราเห็น รู้จักบอลลูนใช่ไหมกลมๆเนี่ยสีแดงๆมีข้อความ3 4 5ตัวเลขอะ ไลน์ก็มี Facebook ก็มี ใช่ไหมแต่ก่อนมันไม่สีแดงนะแต่มันเป็นสีแดงเพื่อมันจะได้ดึงดูดและต้องมีตรงนี้เพราะพอเราเห็นบอลลูนว่ามันมีข้อความเข้ามา9ข้อความอดไม่ได้ที่จะเปิด ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า Facebook เนี่ย จริงๆเนี่ยมัน refresh ตัวเองได้คุณไม่ต้องสไลด์ เดี๋ยวเราจะ refresh ต้องสไลด์ใช่ไหมไม่จำเป็นมัน refresh ได้เอง แต่ว่าต้องสไลด์เพราะว่า มันทำให้เราติดได้ง่ายเขาบอกว่ามันเหมือนกับเล่น slot machine นะ อันนี้คนที่คิดกิมมิกเนี่ยนะเขาเป็นคนสารภาพเองว่า เขาไม่น่าคิดกิมมิกแบบนี้ขึ้นมาเลย เพราะมันทำให้คนติด นะ มันมีพวกที่คิดฟีเจอร์พวกเนี้ย ปุ่มพวกเนี้ยเยอะแยะที่บอกว่าเนี่ยเขารู้สึกผิดที่เขา คิดขึ้นมาเพราะมันทำให้คนติดนะ แล้วพวกนี้ก็เลิกแล้วนะเลิกไม่ทำงานกับ Facebook แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทน อันนี้เราก็ต้องรู้เขาเรียกรู้ทัน พวกกิมมิคหรือว่าฟีเจอร์ที่มันมีไว้เพื่อล่อให้เรา หลงติดกับมันมากขึ้น
ก็ตอบข้อแรกค่ะพระอาจารย์แต่ข้อที่สองก็คือว่าที่บางทีเราจิตเมื่อก่อนนะคะถ้าจิตหนูฟุ้งอะค่ะหนูก็จะใช้วิธีเหมือนขีดอะค่ะเวลาฟุ้งไปหนึ่งทีก็ขีดหนึ่งทีอะค่ะ จนครบห้าทีก็ขีดไขว้แล้วก็นั่งนับเรื่อยๆว่ามันฟุ้งไปกี่ทีอะค่ะ แต่ตอนหลังไม่ได้เขียนละแต่เราก็ดูจิตอย่างเดียวอะค่ะหลวงพ่อว่ามันฟุ้งไปกี่ทีแต่ ก็รู้สึก ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะแต่ว่าบางทีจิตมันไม่ถึงฐานนะคะเหมือนคุณภาพของ สติอะค่ะมันยังไม่ดีพอค่ะเลยวิปัสสนาก็เลยยังไม่ขึ้นนะคะยังไม่เห็นยังได้แค่ติดตรงนั้นนะคะพระอาจารย์
ก็ให้ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะ บางครั้งเราก็ต้องฝึกเข้มข้นฝึกต่อเนื่อง การฝึกต่อเนื่อง ด้วยการเข้าคอร์สก็ดีหรือด้วยการปฏิบัติส่วนตัวก็ดี ช่วยได้เยอะเพราะมันทำให้ สติเนี่ยมันเติบโตเป็นลูกโซ่ที่ยืดยาวมากขึ้น นะเพราะถ้าเกิดว่าเราฝึกสติในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็อาจจะ มันเหมือนกับ คือการปฏิบัติการเจริญสติเนี่ยมันเหมือนกับการ เติมน้ำเข้าไปในโอ่ง และขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังไม่ให้น้ำเนี่ยมันรั่วซึมออกมา โอ่งเนี่ยน้ำมันซึมได้ การเจริญสติในรูป ไม่ให้รั่วไหล นะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันต้องรั่วไหลอยู่แล้วมันเป็นโอ่งมันซึมได้ตลอดเวลา แต่นี้ถ้าเกิดว่า เราต้องการให้น้ำมันเต็มโอ่งเร็วๆเนี่ยนะเราก็ต้องเติมน้ำเยอะๆหน่อยแล้วก็ระวังน้ำเนี่ยไม่ให้ รั่วซึมได้ง่ายหรือระเหยออกไปได้ง่าย ถ้าเราต้องการเติมน้ำ เยอะๆมันก็คือการไปปฏิบัติในรูปแบบเพื่อให้ต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดคุณปฏิบัติแค่1วันแล้วคุณก็เลิก ก็เหมือนกับคุณเติมน้ำไปได้1ใน3หรือ1ใน4แล้วคุณก็วันรุ่งขึ้นคุณก็ไม่เติม มันก็มีแต่จะรั่วผ่านไป3วันน้ำก็หายหมด แต่วิธีที่จะทำให้น้ำอยู่ในโอ่งได้คือเติมน้ำทุกวัน นะเติมน้ำทุกวัน ถ้าคุณเติมน้ำแค่1วันแล้วคุณไม่เติม 3-4 วันมันก็ซึมหาย การปฏิบัติในรูปแบบติดต่อเนื่องกันหลายวันเนี่ยก็คือการเติมน้ำลงในโอ่งทุกวันทุกวันทุกวัน แม้มันจะมีน้ำที่รั่วซึมออกไป แต่น้ำที่ซึมออกเนี่ยมันก็น้อยกว่าน้ำที่เติม หลักง่ายๆคือเป็นหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆคือว่าต้องเติมน้ำเข้า มากกว่า น้ำที่ออกไป จนกว่ามันจะเต็มโต๊ะเต็มโอ่ง เพราะนั้นเนี่ยการเติมน้ำการปฏิบัติอย่างเข้มข้นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย นะมันจะทำให้น้ำเนี่ย เต็มโอ่งได้ในเร็ววัน แต่ว่าถ้านั้นไม่พอนะคุณก็ต้องพยายามรักษาน้ำ ไม่ให้รั่วไหล ก็คือว่าเมื่อคุณเลิกปฏิบัติ คุณก็ยังดำรงสติอยู่ได้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เราปฏิบัติในรูปแบบอาจจะสักวันละ10ชั่วโมง แต่ อีก7ชั่วโมงเนี่ยเราไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบ แต่ถ้าเราเจริญสติ มันก็ช่วยทำให้สติมันรั่วไหลได้น้อยลง และในความเป็นจริงเนี่ย เรา ใช้เวลากับการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันเนี่ยมากกว่า วันหนึ่งเราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยสองชั่วโมง รวมทั้งการแต่งตัวด้วย วันหนึ่งเรากินข้าว เท่าไหร่ใช่ไหม งั้นเนี่ยถ้าเรามารวมๆกันเนี่ย ถึงแม้ว่าเรา เจริญสติในรูปแบบด้วยแล้วเราก็เจริญสติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่ากินข้าวอาบน้ำถูฟัน มันก็ช่วยทำให้ น้ำที่ซึมออกจากโอ่งเนี่ยน้อยลง ในขณะที่เราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆไม่นานเนี่ยมันก็จะเต็มเพราะว่าน้ำเข้า มากกว่าน้ำออก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยน้ำเข้าเนี่ย มันพอๆกับน้ำออก มันก็เลยเท่าเดิมไง น้ำเข้าไป1 ใน 4แต่ปล่อยไป3 วันน้ำก็ซึมหาย เหมือนเดิม นะ หลักการเจริญสติให้ได้ผลก็คือว่า ทำให้น้ำเข้ามากกว่าน้ำออก นะเติมสติให้มากกว่าสติที่รั่วไหลไป มันก็จะเห็นผล นะนี่ง่ายๆนะ
มีคำถามอะไรอีกไหมคะ มีคำถามอะไรอีกไหมคะ หรือว่าอ๋อ
เดี๋ยวจะเก็บทุก detail ว่าจะขอกราบ
งั้น ยก ขึ้นเลยค่ะ ไม่ไปไม่ถึง
ขอขมาไม่กราบได้
ไม่ไปไม่ถึงเดี๋ยวเดินมาข้างหน้า
เก็บที่ เราจะกราบขอขมาจะได้กราบได้
พระอาจารย์คะจะถาม
คิดไว้
อยากขอโอกาสนิดนึงนะคะ
ที่คิดไว้ในพวกเราจะกราบขอขมาได้
คือในแง่ของว่าถ้าในขณะที่เรากำลังจะตายอะนะคะ
มันจะกราบขอขมาจะกราบได้
ตรงนั้นเนี่ยก็คือ ถ้าขันธ์ห้าเนี่ยมันกำลังจะแตกดับนะคะทีนี้พระอาจารย์บอกว่าตรงนั้นเนี่ย คือให้นึกถึงพระละทิ้งทุกสิ่งใช่ไหมคะตรงนี้นี่ก็คือถ้าขันธ์มันกำลังจะแตกแล้วเราก็คือพยายามใจเราเนี่ยให้มันเป็นกลางๆ ก็อันนี้ก็แตกไปอันนี้ก็เป็นกลางๆแล้วก็ไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
อันนั้นก็คือวิธีการนึกถึงพระละทุกสิ่งนี่เป็นวิธีการสำหรับคนทั่วๆไป แต่ว่าคนที่เขามีพื้นฐานการปฏิบัติโดยเฉพาะการเจริญสติ เขาก็จะพิจารณา ความแตกดับของกายก็ดีความแตกดับของจิตก็ดี พิจารณา ทีแรกก็รู้ระวังรู้ระวัง ต่อไปก็จะพิจารณาให้เห็นว่าเป็นไตรลักษณ์ อันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แต่ว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานการปฏิบัติเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอกเขาก็เลยน้อมให้เขานึกถึงพระละทุกสิ่ง เพราะในเวลานั้นเนี่ยมันจะมีทุกขเวทนามี ความคิดสารพัดเลยถ้าไม่ให้จิต ไปเกาะอยู่กับ สิ่งที่ตัวเองศรัทธารวมทั้งความดีที่ภาคภูมิใจเนี่ย เดี๋ยวมันก็ปั่นป่วน เกิดเป็นอกุศล ก็เลยต้องมีที่ยึดเหนี่ยวของจิต แต่ว่าถ้าคนที่เจริญสติดีแม้ว่าคลื่นลม นะ มันจะแรงยังไงเนี่ย ก็เหมือนกับเรือที่มันยัง มีสมอยึดเอาไว้ สตินี่มันช่วยทำให้ใจไม่ปั่นป่วนไปตาม เวทนาที่เกิดขึ้นไม่ว่า กับกายก็ดีหรือว่าความคิดฟุ้งซ่านต่างๆก็ดี มันจะมีสารพัดความคิดโผล่เข้ามาแต่ว่าถ้าเรามีสติรู้รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางใจก็สงบ หรือดีกว่านั้นคือพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ นะอันนี้พุทธเจ้าก็ตรัสไว้กับ คือส่วนใหญ่นี้พุทธเจ้าจะ สอนให้นึกถึงพระละทุกสิ่งแต่มีบางคนที่พุทธเจ้าจะบอกว่า ให้พิจารณาสังขารเป็นไตรลักษณ์ นะเช่นทรงสอนท่านทีฆาวุอุบาสก พอ ทีฆาวุอุบาสกสิ้นลมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยพยากรณ์ว่า ท่านเป็นอนาคามีแล้ว เป็นอนาคามีตอนจะตายเนี่ยนะ เพราะว่าพิจารณา สังขารความปั่นป่วน ทุกขังเนี่ยที่เกิดขึ้นกับกายกับใจเนี่ยจนท่านเข้าใจ เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ นะ คือถ้าท่านไม่ใกล้ตายก็ไม่เห็นนะแต่พอจะตายเนี่ย ไตรลักษณ์มาแสดงตัวชัดเจนนะท่านก็ดูมัน อันนี้ท่านไม่ได้นึกถึงพระแล้วทุกสิ่งท่านพิจารณา อันนี้ก็ใครที่ เป็นนักปฏิบัติก็ควรจะทำอย่างนี้